โอ้ย โอ้ย บ่ได้แดกซ้ำ มึงกลับบ้านมึง มันยากกู ให้กูได้ทอดไข่มึงกินอยู่นี่
หิวข้าวแล้ว
เอ้ย เดี๋ยวกูจะทอดไข่มึงกินดอกนี่ เดี๋ยวสอนให้นะ มึงจบ ป.2 ยังนี่
9 ปีแล้ว อยู่ ป.2
โอ้ ทอดไข่เป็นบ่
บ่เป็น
ใส่น้ำมันก่อน ถ่านมันฮ้อนแป๊บนึง
โอ้ คือบ่ใส่แก๊สซะ
เอ้า มันก็บ่แซ่บ นี่มันต้องหอมไง ถ้าเตาถ่านมันจะหอมนะ
โอ้
เข้าใจบ่
เดี๋ยวฟ้าวเฮ็ด
เอาพองไปใส่ล่ะ คือถิ่มไว้อยู่นี่
เพิ่นสิมาอยู่
ฮะ
เพิ่นสิมาฮับอยู่
แล้วไปกับผู้ใดวะ
บ่ฮู้
เดี๋ยวโทรถามให้ เออ แล้วรอให้มันสุก
เร็วๆ เลย หิวข้าวอะ หิวข้าวอะ
รอแป๊บนึง โทรถามประธานก่อน
เออ
ทิ้งหนี้ไว้ ทิ้งลูกทิ้งเต้าไว้ รอไฟมันร้อนก่อน อย่าเพิ่งไปทำอะไรมัน
โอเคครับ
ฮัลโหล ครับ ประธาน ก็ทิ้งลูกทิ้งเต้าไว้อะ มันหิวข้าวอะ ผมได้ทอดไข่ให้มันกินอยู่นี่ แล้วประธานไปกับใคร ไปกับใคร กับใครนะ โอ้ย รีบๆ มารับมันกลับหน่อย ไม่เอาอยู่หรอกไอ้นี่นะ ไม่ค่อยรู้เรื่องเลย เฮ็ดหยัง
เอ้า กับใคร
กูถามว่าประธานไปกับใคร มึงได้ยินว่าอะไร
กับใคร ก็กับใครไง
โอ้ย โอ้ย บ่ได้แดกซ้ำ
เขาบอกว่ากับใครอะ กับใครอะ ก็กับใครไง
กูถามประธานถามพ่อมึง ว่าไปกับใคร กูไม่ได้ว่ากับใคร
โอ้ ภาษา ภาษา ไปเรียนมาไป ภาษาไทยบ่แข็งแรงอะ
แดก